สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลิสารวบรวมเอาสินเชื่อหลายๆธนาคารที่เป็นจุดเด่นๆตอนนี้นะคะ มาคุยมาบอกกัน แต่วันนี้เราจะบอกแต่ละธนาคารสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก็คือจะข้อมูลเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของเอกสารอันนี้ทุกคนส่วนใหญ่จะทราบอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยลิสาก็เลยจะรวบรวมเอามาทั้งหมด โดยที่จะเริ่มต้นที่ธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีแคมเปญนะคะของสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็คือเรียกว่าเป็นสินเชื่อโยโลนั่นเอง สินเชื่อโยโลเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ให้กู้ตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง สองล้านบาท โดยที่ไม่ต้องใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อปี โดยที่คุณนะคะสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ อยากจะผ่อนวันไหนสามารถเลือกได้เลย แล้วก็เขาฮะให้ระยะเวลาในการผ่อนสูงสุดถึง หกสิบ งวดในกรณีที่คุณเป็นบุคคลทำงาน คุณอาจจะเลือกใช้เป็นสินเชื่อเรียกว่าสินเชื่อ Speedy Loan ก็ได้นะคะ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้นี่สามารถรู้ผลอนุมัติไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็มีโปรโมชั่นคือผ่อนเดือนละแสนละ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวที่สองกันนะคะ ตัวที่สองเป็นของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะคะ โดยที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้ออกสินเชื่อมาเรียกว่าสินเชื่อ สิบหมื่น เป็นสินเชื่อที่อนุมัติภายใน ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องใช้เอกสารในการทำสัญญาแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็สามารถนะที่คุณจะได้วงเงินสูงสุดถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียว กู้ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะคะ โดยที่ทางกรุงไทยเนี่ยเขาให้ระยะเวลาในการผ่อนนะคะถึง หกสิบ งวด โดยอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้กู้ โดยที่ให้กู้นะคะ ดอกเบี้ยนะคะก็คือเขาคิดวันละ สิบ บาท หรือขั้นต่ำอยู่ที่เดือนละ ห้าร้อย บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณสมบัติของผู้กู้ แล้วก็วงเงินกู้ด้วยนะคะโอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวที่สามกันนะคะ เป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เป็นสินเชื่อลักษณะที่เรียกว่าเป็นสินเชื่อแบบเงินก้อนทันใช้ เรียกว่าสินเชื่อ Express Loan เป็นสินเชื่อที่สมัครผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ของธนาคารกสิกรไทย โดยมีนะคะการอนุมัติเร็วสุดนะคะอยู่ที่ สิบห้า นาที โดยไม่ต้องใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใด และพิเศษไปกว่านั้นคือคุณจะได้อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ เพียงคุณมีรายได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็สามารถกู้ผ่าน K Plus ของธนาคารกสิกรไทยได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงตัวที่สี่กันนะคะ ตัวที่สี่เป็นของธนาคาร ยู โอ บี เรียกว่าเป็นสินเชื่อ ยู โอ บี ไอ Cash ให้อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ให้วงเงินสูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้ ผ่อนเพียงเดือนแสนละ สองพันเก้าร้อย บาท พิเศษไปกว่านั้นนะ คุณสามารถเบิก รายการเงินสดทันใจได้ผ่าน ยู โอ บี ไลน์ Connect เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ คุณสามารถนะคะได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเลือกผ่อนแบบ สี่สิบแปด งวดนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป เบิกเงินขอโทษค่ะกู้ตั้งเบิกเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป คุณจะได้สิทธิพิเศษคือได้โค้ด Shopee นะคะ โค้ดคูปองพิเศษนะคะของ Shopee เอาไปช็อปนะคะ ถ้าคุณทำรายการในช่วงวันที่ สิบห้า สิงหาคมจนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงสินเชื่อตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสินเชื่อของธนาคาร Land and House นั่นเอง ภายใต้สินเชื่อที่เรียกว่า Happy Cash นะคะสินเชื่อ Happy Cash ของธนาคาร Land and House มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้วงเงินอนุมัตินะ ห้า เท่าของรายได้เลยทีเดียว โดยให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ไม่ต้องใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใด แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนก็ให้สูงสุดถึง หกสิบ เดือนด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ลองไปทบทวนดูนะคะ ที่ลิสาบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้าอันไหนฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญมีวินัยนะคะ ในการที่เรากู้สินเชื่อออกมาทุกครั้งนะคะ จะทำให้เรามีเครดิตที่ดี แล้วก็มีผลดีในการกู้สินเชื่อครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟัง สวัสดีค่ะ